เวลาที่ ลูกวัยรุ่นของเราทำตัวไม่น่ารักนะครับ มันเป็นเวลาที่เขาต้องการความรักมากที่สุด เขาต้องการสัญญาณของความช่วยเหลือ มันเป็นช่วงเวลาที่บอกให้รู้ว่าบ้านของเรา หรือพื้นที่ที่เขาอยู่ในตอนนี้ อาจจะขาดความรักความอบอุ่น อาจจะยังมีสิ่งเหล่านี้ไม่มากพอนะครับ ยิ่งคำถามของคุณแม่ท่านนี้ ที่พูดถึงลูกมีพฤติกรรมบางอย่างนะครับ ที่ไปในทางสารเสพติด หรือพฤติกรรมบางอย่างในโรงเรียนที่นำไปสู่การเชิญออก ไล่ออกนะครับ หรือต้องเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนย้ายโรงเรียนไป เราจะค้นพบได้เลยว่าเด็กที่เจอพฤติกรรมแบบนี้ หรือมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่นั้น มักจะอยู่ในครอบครัวที่ขาดความรักความอบอุ่น แล้วก็ความเข้าใจครับ โอ้มันยากนะครับ กับการจะต้องมานั่งยอมรับว่า บ้านที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ ครอบครัวของเรานั้นขาดความรักความอบอุ่น ความเข้าอกเข้าใจกัน มันยากมากเลยครับเหมือนมีคนมานั่งชี้ผิดว่าเอ้ยเนี่ยบ้านไม่อบอุ่นไง ลูกเลยมีพฤติกรรมแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าใช่ครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำ ก็คือการยอมรับให้ได้อย่างสุดหัวใจเลยครับว่า บ้านของเราในฐานะที่เราเป็นแม่เราเป็นพ่อเนาะบ้านเรามันไม่อบอุ่นจริงๆ ลูกเลยมีพฤติกรรมเชิงลบแบบนี้ครับ ยอมรับให้ได้สุดหัวใจก่อนครับ เพราะถ้าคุณยังยอมรับไม่ได้ คุณจะไม่มีวันแก้ปัญหา นี้ของลูกได้เลย เมื่อยอมรับแล้ว เราก็ค้นหาครับว่าอะไรคือสาเหตุหรือต้นตอของความไม่อบอุ่นนั้น อาจจะเป็นเพราะสามีเราคุณพ่อของเด็ก ที่ไม่ค่อยอยู่บ้านไหม โมโหร้ายไหมมีอารมณ์ลบหรือมีคำพูดคำจาอะไรที่อาจจะนำไปสู่การสร้างความไม่ปลอดภัยทางจิตใจไม่สามารถสร้างเซฟโซนในบ้านลูกไม่ค่อย อยากจะพูดคุยด้วยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเราไหมในฐานะแม่ที่ อาจจะไม่ได้เข้าใจจิตวิทยาพื้นฐานของวัยรุ่นเราไม่ได้เรียนเนาะเราไม่ได้หาคอร์สเรียนเราไม่ได้หาหนังสืออ่านเราไม่ได้หาความรู้ เรามาก็ตอนที่มันเกิดปัญหาแล้วเราเลยเร่งหา ตัวช่วยเพื่อแก้ปัญหาซึ่งมันจะต่างจากคนที่ รู้ว่าต้องศึกษาหาความรู้ ตอนที่ลูกเป็นวัยรุ่น คนหนึ่ง หาความรู้เพราะเพื่อป้องกันเวลาที่ลูกเป็นวัยรุ่นกับอีกคนหนึ่ง หาตัวช่วยหากลุ่มหาอะไรอ่าน ในตอนที่มันเกิดปัญหามันเลยสถานการณ์มันเลยไม่เหมือนกันนะครับใช่ไหม เราเป็นแบบนั้นไหมเราเป็นแม่ที่ไม่ได้เข้าใจพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ไหมเราไม่ได้เข้าใจว่าพอเป็นวัยรุ่นปุ๊บวัยรุ่นจะต้องรักเพื่อนติดเพื่อนจะต้องมีสังคมเขาจะต้องหากลุ่มที่ยอมรับในตัวเขา เราไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเนาะ หรือเรารู้แต่เราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ให้คุณค่ากับการปรับเปลี่ยนตนเอง หรือเราอาจจะเป็นแม่ที่ อารมณ์บางอย่างนะครับเหนื่อยจากการทำงานมีอารมณ์ที่หงุดหงิดนะครับ ไม่ได้สามารถสร้างบรรยากาศในบ้านให้อบอุ่นไว้ใจปลอดภัย นะก็ลูกสามารถพูดคุยเล่าได้ครับทุกเรื่อง หรือเราอาจจะเป็นแม่ที่ฟังไม่เก่งเวลาที่ลูกเคยเล่าในอดีตเราก็ตำหนิต่อว่าหรือเราก็เน้นสอนซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ เราทำในนามของความหวังดี แต่เราไม่มีศาสตร์ไม่มีศิลป์เลย เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ดังนั้นต้องกลับไปค้นต้นตอว่าอะไรนะที่ ทำให้บ้านของเราไม่อบอุ่นแล้วก็ลดละพฤติกรรมเหล่านั้นครับ และจะดีมากๆเลยนะครับตะกี้เราทำ2ข้อแล้วนะข้อแรกคือยอมรับข้อ2คือกลับไปดูว่าอะไรคือต้นตอของความไม่อบอุ่นอันที่3คือเรากลับมาปรับเปลี่ยนตนเองเรามาพัฒนาตนเองเราไปหาโค้ชหาครูหาครูบาอาจารย์หาหนังสือหาอะไรอ่านเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนพัฒนาตนเองมันก็จะเอื้อให้สภาพแวดล้อมในบ้านของเรานั้นนะมันอบอุ่นปลอดภัยมากขึ้น คราวนี้พอมันอบอุ่นปลอดภัยลูกก็จะค่อยๆวิ่ง หนีวิ่งออกมาจากสิ่งไม่ดี ลึกๆแล้วมนุษย์ไม่มีใครอยากทำตัวแย่ๆหรือไม่ดีครับไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นแต่รวมถึงผู้ใหญ่อย่างเราๆพ่อแม่อย่างเราๆด้วย แต่เราแค่ไม่รู้ว่าเราทำสิ่งไม่ดีเพราะอะไรเด็กบางคนไม่ได้รู้ตัวนะว่าทำสิ่งไม่ดีเพราะอะไรเหมือนที่ผู้ใหญ่อะโตจนป่านนี้40-50บางคนส่วนใหญ่แล้วยังไม่รู้เลยว่าที่ฉันไม่ประสบความสำเร็จอย่างพวกนี้แล้วที่ฉัน ทำสิ่งไม่ดีที่ฉันสูบบุหรี่ที่ฉันอะไรเราทำสิ่งไม่ดีเพราะอะไรเราไม่รู้จริงๆนะครับถ้าเราไม่ได้ฝึกดูจิตดูใจตัวเอง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ท่านนี้แม่ฝ้ายนะครับที่พิมพ์ถามเข้ามาแล้วก็ครอบครัวอื่นด้วยที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่น่ารักพฤติกรรมแย่ๆบุหรี่ไฟฟ้าอะไรเนี่ยหรือพฤติกรรมอะไรก็ตามในโรงเรียนชกต่อยที่ทำให้นำไปสู่การ ต้องย้ายหรือต้องเชิญออก ขอให้รู้ไว้ว่าจริงๆอย่าไปชี้นิ้วโทษว่าเป็นที่เด็ก การกระทำของเขาอ่ะมันคือผล จากการ ที่เขาได้รับความรู้สึกบางอย่างที่เขาก็อธิบายไม่ได้อุ้ยเด็กอธิบายไม่ได้เด็กหลายคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยไม่ได้ฝึกดูจิตเหมือนกันครับ จะฝึกได้ยังไงใช่ไหมพ่อแม่ยังฝึกดูจิตดูใจไม่เป็นเลย ผมเนี่ยมีโอกาสโชคดีเจอเด็กหลายคนที่รู้ตัวเองทัน แล้วก็เจออีกหลายเคสที่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รู้ตัวเองอยู่แล้วเราแก้ได้โดยการที่ฝึกตัวเองก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้นะ